ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะก็สำหรับตอนนี้ก็อยู่กับ Evolve Stage 2 กับเกมเก่าที่ผมคิดว่ายังสนุกอยู่นะเกมนี้แต่ว่าเสียดายที่มันเล่นออนไลน์ไม่ได้อะ เพราะว่ามันเซิร์ฟมันปิดไปนานแล้วเพราะว่าเกมมันก็7กี่ปีแล้ววะน่าจะนานแล้วแหละ 5-6 ปีหรืออาจจะนานกว่านั้น แต่ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในเกม monster ที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักกันดีนะถ้าเป็นสายเล่นเกม monster ก็สำหรับตอนนี้ผมก็มาเล่นกับ AI แล้วกัน เพราะว่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีพวกเซิร์ฟที่เขาเปิดใน Discord นะผมไม่รู้ว่าเป็นดิสไหน แต่ว่ามันเปิดเล่นด้วยกันได้ แต่ว่าไม่ใช่แบบ เซิร์ฟแท้มั้งน่าจะเป็น ไอ้นี่เซิร์ฟที่เขาเปิดกันนั่นแหละ แต่ถ้าใครยังมีตัวเกมมันนะใน Steam ก็มาสามารถเล่นได้เหมือนเดิม ไม่ใช่เหมือนเดิมดิเล่นได้อยู่ อันนี้ก็มีหลายโหมดให้เลือกเล่นนะ ก็อันนี้อะไร Custom vs AI แต่ว่าผมจะเล่นเป็น น่าจะเป็นโหมดมันปะทะ AI นี่แหละ ก็สำหรับตอนแรกก็เดี๋ยวว่าจะลองเล่น monster ก่อน แต่ว่า คนก็มีน่าสนใจบ้าง เพราะว่ามันมีตัวละครหลายตัวให้เลือกเล่น ถ้าจะเล่นในคลิปเดียวคงไม่หมดอ่ะ มันน่าจะมีหลายตัวอยู่อ่ะ แต่เฮ้ยไอ้นี่สไนอ่ะ มีตัวน่าสนใจเพียบนะ ถึงบอร์ดเกมนี้จะแปลกๆไปหน่อย ก็ ยังสนุกเหมือนเดิม มาอยู่กับที่ monster เลยแล้วกัน เดี๋ยวตัวแรกผมจะเล่นตัวอะไรดีวะ monster มีตั้งกี่ตัววะเนี่ย 2 4 6 8 แต่ผมรู้สึกว่าไอ้นี่กับไอ้นี่น่าจะเป็น skin ของจากไอ้นี่นะ ไอ้เบมอดกับโคเลแอตน่าจะเป็น skin กัน กับคาเคน ส่วนไอ้บ้านี่อ่านไว้อะไรไม่รู้ กับอะไรวะกอก้อนนะไม่มี skin ถ้าผมจำไม่ผิดสมัยที่มันยังเปิดเป็นออนไลน์มันน่าจะมี skin อยู่นะ แต่ ลองเล่นไอ้นี่ก่อนแล้วกันไอ้ปลาหมึก หมึกหรือเปล่าทำไมหน้าตาไม่เท่เลยวะ เอาไว้นี่แล้วกันหน้าตาเท่ดี ก็นี่เป็นสำหรับ skill ที่เลือกในการใช้เล่นสำหรับเริ่มต้นนะ ผมจะเลือกทั้ง4อันเลย แต่ถ้าใครอินดี้เลือกทั้ง3อันก็ได้ <laughs> สำหรับ skill ก็นี่จะเป็น skill เสริมนะ ก็เป็น perk ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรทำอะไรได้นะ อันนี้ได้ move speed ส่วนอันนี้ก็อะไร นี่เรดาร์น่าจะเป็นสแกนได้ไกลเพิ่มหรือเปล่า งั้น อะไรเนี่ย กินเร็วเหรอ เอากินเร็วมาแล้วกัน ดูจากตัวมันแล้วมันมีสายฟ้า เอาเกาะมาสักหน่อยแล้วกัน ถ้าตัวนี้สงสัยน่าจะเป็นสายสแปมเดี๋ยว อะไรมาดีวะ อันนี้ Ability Cooldown Skill ก่อน ไม่รู้เอามาก่อน ก็ลุยกันเลย นายทำไมปากมันมีแต่ฟันอะไรไม่รู้วะ หน้าตา สุดยอด เดี๋ยวไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับ โอเคมาแล้ว VS กับ Hunter
From the depths of time comes the Elder Kraken.
ถ้าเสียง เบาหรื
Your lightning strike summons a powerful explosive energy
อภาพกระตุกผมก็ต้อง ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า
Your Banshee missile travels slowly but devastates whatever it hits.
โน้ตบุ๊กผมมันไม่ แรงแล้วก็ เวลาอัดมัน
Activate your chain lightning to shock nearby enemies.
ชอบ เขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้ OBS อัดแล้วมันกระตุก
Finally, your death spiral hurls a spinning energy vortex at your victims.
แต่ว่าไม่ต้อง ห่วงกดคลิกขวา เป็นการสแกนนะ สำหรับคนที่ ไม่รู้
Fight early and often, but first get away from the drop zone.
แต่ ส่วนมากก็น่าจะไม่มีให้เล่นแล้วล่ะเกม นี้เพราะว่ามันเอา
You must kill and eat wildlife to gain armor and evolve.
ไว้จาก Steam ละ เราต้องรีบไปจากตรงนี้ก่อนนะครับ เพราะว่า Hunter ได้จะลงมาเลย โอเค นี่ฮะ สำหรับตอนนี้ก็ล่าไปก่อนนะครับ ล่าไป ไม่ใช่ล่าดิ ก็ล่าไปนั่นแหละ พอเกรดเต็มก็จะ EVO ได้ฮะ ทำให้เราเก่งขึ้น คุณทำอะไรได้เนี่ยเอ้า ทำอะไรได้วะ ยังไม่รู้ skill เลยผม เล่นมาแบบมั่วๆหยิบมาเลย ได้หรือเปล่า อ้าวเชี่ย แย่ละ
Monster Dome.
เฮ้ย นี่กูถูกเจอไวขนาดนั้นเลย โอ้ย ฟัก ไหวไหมเนี่ยตอนเกมเนี่ย ต้องเอาตัวซับก่อนนะ โอ้ดูมันหิวเลือดเลยโคตรน่าเกลียดเลย เปิดสปาบายฟอสแล้วก็เขานะครับ ไปไหนไปไหน โอ้หิวเลือดแหลกจังวะ ตายได้กี่เนี่ย อ้าวทางตันยังไง ลาวัน
Hunter down. Dome coming down.
โอเคครับ หนีได้หนีก่อนนะ เพราะว่าเรายังไม่อีโวแล้ว มันทำให้เราอ่อนแอสุดไปเลย
Hunter return to the dropship.
วิ่งวิ่ง บอกเลยว่าวิ่ง
Reinforcements inbound.
เปิดสะพาน skill 2ใช้โดดยากจังวะ หรือว่าตัวนี้มันเป็นสายสแปมนะใช่ไหม น่าจะเป็นสายสแปมจ๋าเพราะเกาะน้อยมากเลยเนี่ย อ๋อมันทิ้งรอยเท้าด้วยนี่หว่าเวลาสแกน เฮ้ยอย่างนี้จะอีโวได้แล้วเอาอีโวได้แล้ว เดี๋ยวผมต้องไปหาที่อีโวก่อนนะ ไม่อีโวแถวนี้ไม่ดี มันตามมาไว อีโวตรงนี้แหละเอ้าไม่ลอยไม่อีโวไม่ได้
Dome ready.
โดนพร้อมละ เดี๋ยวต้องรีบหาที่อีโวก่อนผม ลอกคาบ
The monster has evolved.
ป้า เดี๋ยวเอา อันนี้ขั้น3ไปแล้วกันเพราะว่าไอ้นี่ได้มีประโยชน์กว่า โอเคมีปีกโอ้ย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  อาจจะกระตุกนิดหน่อยก็ต้องขออภัยกันด้วยนะ อย่าไปใกล้นกนี่มากนะเพราะว่าใกล้นกแล้วมีปัญหา คนตามเจอไง อ้าวไม่โดนวะเนี่ย
Monster domed.
โอ้ย เอ้ามาคนเดียวอ่ะ โดนบอกเลยว่าโดน ไปไหนไปด้วย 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 ไปไหนไป บอกแล้วไปไหนไปด้วย ล้มสักทีดีวะ
Hunter down.
แล้วก็ต่อไปก็ไอ้นี่ครับผม ไอ้นี่ถ้าจำไม่ผิดมันจะเป็น support ไม่ใช่ไอ้หมอนะไอ้เนี่ย น่ารำคาญถ้าฆ่ามันได้ก็ฆ่ามันก่อน มันน่าจะชุบกันแล้วมั้งไอ้ เนี่ย
Hunter down.
ไม่ชุบกันหนาจัดเลยอ๋อปีไปไหนปีไปไหนไปดิไปไป ไปดิไปดิอยู่คนเขายิงอีกบ้าเอ้ย ขอจิ้มหน่อย อุ้ย ขอดู หน่อย อ้วนใส่เลยมานี่โอ้โหวิ่งมาให้เลยเหรอ ตัวหนึ่งไปไหนวะ เฮ้ยข้างบน จะไปไหน ขอ ดูดดื่มหน่อยเอ้ย มองหน้าหาเรื่องเหรอ ไม่จบ ไม่จบไม่จบมาทะเลาะกับหมาแล้ววันนี้ ทำไมมันมาเรื่อยๆ คนน่าจะตามมาต้องไปแล้ว
Dome ready.
ขอหน่อยเถอะขอหน่อยเถอะ
Monster Dome.
อุ้ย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 พยายามจะโดนไอ้แสงนี่แล้วแรงชี้หาย ตายตาย หลับเป็นหลับเป็น หลับเป็น หลับสักทีดิ
Hunter returns the dropship.
หลับไปสักทีหมอนี่
Hunter down.
คุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อย มาคุยกันหน่อยดิ มาคุยกันโคตรโอ้ชุบกันโคตรไวเลย
Hunter down.
โอ้ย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  เจอกันได้หนุ่มนี่ แล้วข้าจะกลับมา ไปอย่าเพิ่งไปไหน ขออีโวก่อน
The monster has evolved.
เดี๋ยวอัพใส่ท่าช็อตกับ
Relay shield activated.
พ่นสายฟ้าแล้วกัน เอาไว้สแปม
The relay is vulnerable.
โอ้มีปีกด้วยอะตัวนี้
Get in range.
โอ้เท่ว่ะ โอ้ดูหน้ามันดิ โอ้เท่จ้า เดี๋ยวเราต้องหาคนก่อนนะต้องเปิดก่อนก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบ เปิด
Reinforcements inbound.
ไอ้
Hunter down. Hunter returned to the dropship.
อย่าเนาะ หนีไปไหน ไปด้วยดิเฮ้ย โอเค support เยอะ
Relay field at maximum strength.
ว่าไงตัว damage เราถึกอะได้ข่าวว่าถึกได้ข่าวว่าถึกกับเรา เอามีเพื่อนด้วย เอ้ารถ support ตื่นแล้วเหรอ นี่แน่ เปิดสายฟ้า ตายไปซะ โอเคดาว
Hunter return to the dropship. Dome ready.
โอเคตาย เหลือมึงคนเดียวแล้ว หนุ่ม เหลือเองคนเดียวแล้ว เหลือเองคนเดียวแล้ว
Hunter down.
แหว เสียงร้องเลย อะไรวะเนี่ย ไว้ <laughs> มันอ่านว่าไว้ใช่ไหมไม่ใช่ไว้ บ้าอะไรวะเนี่ยอ่านไม่ออก skill ก็ up เหมือนเดิมครับ ตัวนี้เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวดู skill มันก่อนมันทำอะไรได้บ้างมัน skill นี้พุ่งระเบิด skill 2พุ่งเอาไปคาบ skill ที่3โอ้โหปล่อยร่างโคลน skill ที่4 Starburst แสดงว่าไอ้นี่น่าจะเป็นสายตีแล้วก็ล้วง แต่ผมจะเล่นแบบ step เดิมเลยเอาเป็น ครั้งนี้น่าจะลองเป็น move speed มา กับ แน่นอนอยู่แล้วตัวเราเป็นตัวสายตีกับ skill แน่นอนว่าต้องเอา ปีนเร็วมาตัวเราก็ไม่ได้ปีนขนาดนั้นแต่ตัวมันดูมันจะบางจังเลย เอาโล่มาให้มันสักหน่อยแล้วกัน แล้วก็ตัวเป็นตัวสายตี melee attack นะ ทำให้ heal เลือดได้น้อยลงเลยเนี่ย healing อะไรสักอย่าง อันนี้เป็น regen นะ regen เลือดนะไม่ใช่ regen เลือดน่าจะเป็น regen เกราะ ส่วนนี้ก็น่าจะบวก armor อันนี้บวกเวลาตายของ hunter heal ขึ้นนะ heal ได้น้อยลงหรืออะไร เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันส่วนเป็นรูป กรงเล็บ แล้วก็เจอกับ ทีม ตึงไหมเนี่ย โอเคมาแล้ว กับไว้หรือเปล่าชื่อมัน แล้วก็ทีมฮันเตอร์โอ้มียากุซ่าหรือเปล่าไม่ใช่
You are Wraith. Surge forward with Warp Blast and explode in a ball of energy.
ครับก็มา ต่อในเกมที่ 2
Abduction grabs a distant enemy and snatches them away from their allies.
กับไอ ตัวที่ มี อะไรแหลมๆอยู่มือ ด้วย
Summon a phantom to fight for you, while your supernova cloud drastically increases your attack speed.
โอ้ตัวมันพุ่งโคตรไวเลย
Fight early and often, but first get away from the drop zone. You must kill and eat wildlife to gain armor and evolve.
อ๋อมัน จับมาอย่างนี้เลยอ่ะ อ๋อนี่ร่างโคลน โอ้โหมีปล่อยร่างโคลนด้วย ตัวมันไวจัดเลยนะ ไม่โดนด้วย ของ่ำง่ำหน่อย โอเคขอ ง่ำง่ำหน่อย เดี๋ยวจะทิ้งรอยเท้าไปฝั่งนู้นดีกว่านะ เฮ้ยขาวๆเมื่อกี้มันติดขี้เหรอ โอ้ ขอดื่มหน่อย โอ้ตัวบ้ามันอย่างไวเลย โอ้ตายสองเลยวะ ไม่ได้เอากัดมาแล้วรู้สึกว่ามันกัดช้า เข้ามานี่โอ้โหจับบิดคอเลย ฮันเตอร์มาใกล้ยังวะเนี่ย โอเคมาใกล้ถึงแล้ว โอเคอีโวได้แล้ว เดี๋ยวเราไปอีโวก่อนนะเดี๋ยวค่อยลองบวกดูว่าจะไหวไหม ตัวบ้าเลือดโคตรน้อยเลย แต่รู้สึกว่ามันเดินเร็วนะพอเอาเปิร์กมา ถ้าเสียงผมเบาต้องขออภัยกันด้วยนะ
The monster has evolved.
ครับ เอาเป็น จับแล้วก็ ฟันกับ พุ่งเข้าไประเบิดแล้วกัน ตัวปลอมไม่รู้ว่ามันแรงหรือไม่แรง เอาวะน่าจะได้บวกกันเร็วๆนี้ เอาไปตีในตัวนั้น เดี๋ยวเราต้องรอบๆเข้าไปข้างหลังนะ เขาเรียกว่า แอบเอ้า
Monster Doe.
พุ่งไม่โดน พุ่งไม่โดนก็ไปก่อนแล้วจ้า พุ่งยากเดี๋ยวตัวนี้ ปัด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  จับ หักคอ
Hunter down.
มานี่ อุ้ยไปขุมยากเหลือเกิน ปัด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  จับ หักคอแล้วก็ปล่อยตัวปลอม สับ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 
Hunter down.
ไปก่อนแล้วจ้า อุ้ย โอ้ฟันอย่างไวเลยนะ มาคุยกันหน่อยดิจับหักคอ รู้สึกว่า damage เป็นแรงนะตัวนี้แต่ว่าผมยังไม่เป็นว่ะ เราต้องเป็นช่างซะหน่อยตัวบ้าไล่มาแล้วจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ เก่งเหรอ เก่งละเก่งละเก่งนะฮะเก่งละเก่งละ เก่งละ เก่งละมานี่ดิจับ หักคอ
Hunter down.
ปัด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 สตาร์บัสซี จับ ปั่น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  จับหักคอต่อด้วยของขอบมือกับระเบิด
Hunter down.
ปั่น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 
Hunter returned to the dropship.
ปั่นน้ำปั่นไม้จับหักคอ
Dropship timer increased.
หมู ปั่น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 ลากคอมาปั่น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  จับ หักคอ ระเบิด
Hunter down.
อ้าวจบแล้วเหรอ โคตรตัวนี้แม่งเล่นมันจริงว่ะ เฮ้ยตัวนี้เล่นมันนะเนี่ยทำเล่นไป นะจบแล้ว ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ฮะถ้ามีโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาเล่นใหม่ พวกก็หนุกอยู่นะก็ลองเล่นก็มันดีฮะ เดี๋ยวคราวหน้าคงจะมาลองเล่นพวก ที่เป็น hunter ดูว่ามันจะเป็นยังไง ไอตัวเอ๊ะตัวนี้บ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  แปลกๆนี่ปืนหลักมันเป็นนิ้วเหรอ What ครับก็สำหรับตอนนี้ก็ต้องขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันก็สำหรับคลิปหน้าผมจะเล่นอะไรต่อไปก็ ไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับตอนนี้ก็ขอบคุณครับ